สวัสดีเพื่อนๆชาววันพีซบอลตี้รัดกันด้วยนะครับ คลิปนี้เราจะมาคุยในหัวข้อที่ว่าตัวละครใหม่ 2 ตัวที่กำลังจะมา แต่เราจะไม่ได้คุยกันแค่นั้นนะ และเราจะพูดถึงในอนาคตต่อเลยด้วยซ้ำนะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันว่าตอนนี้ตัวเกมทางการของ Official เนี่ยได้ทำการแจ้งมาแล้วและเป็นจุดๆนะครับ แต่ว่าเราก็รู้กันแทบจะทุกคนอยู่แล้วนะว่าจินเบแน่นอนนะคู่กับตัววูวูที่เป็นคู่ต่อสู้กัน ทีนี้ในส่วนของตัวละครมันจะเก่งไหมอันนี้เรายังตอบไม่ได้เดี๋ยวเราต้องรอดูและคิดว่าน่าจะเข้าพรุ่งนี้เที่ยงเป็นประมาณนั้นนะครับ แต่ว่าในสิ่งที่ผมอยากบอกต่อก็คือเป็นดังนี้นะผมมีอะไรอยากบอกเพิ่มเติมนิดหน่อยฮะล่าสุดเนี่ยตัวโซโลมันเพิ่งมาเราน่าจะเข้าใจเห็นภาพกันตรงแล้วใช่ไหมและโซโลร่างนี้ถามว่าก่อนหน้านี้มีโซโลอีกไหมครับที่เป็นวาโนะถูกต้องครับมีแน่นอนอยู่แล้วเดี๋ยวผมเปิดหน้าให้ดูก่อนนะโซโลที่เป็นวาโนะนะก็คือตัวนี้เลยนะครับโซโลจูโร่นั่นเองเนื่องจากว่าไอ้ร่างที่เข้าภาควาโนะเนี่ยมาแล้วตัวหนึ่งแล้วตอนนี้อยู่ในเกาะโอนิงาชิมะงั้นหมายความว่าตัวละครทุกตัวที่อยู่ในหมวดของหมวกฟางมาหมดเลยครับก็โรบินร่างปีศาจแฟรงกี้สู้กับซาสกิแล้วก็เดี๋ยวมีซาสกิกับแบ็กมาเรียด้วยเพราะว่าโรบินร่างปีศาจเดี๋ยวมีชอปเปอร์สู้กับควีน งงไหมแล้วมีซันจิอีกคือแบบเอาง่ายๆว่าทุกตัวที่อยู่ในกลุ่มหมวกฟางจะมาทั้งหมดหลังจากนี้เตรียมตัวรับมือกับกลุ่มหมวกฟางมายกแก๊งอย่างแน่นอนนะครับอันนี้คือการันตีว่ามาแน่ๆแล้วเนื่องจากว่าไอโซโลร่าง EX มันมาแล้วไง ดังนั้นตัวอื่นๆก็ต้องมาตามนั่นแหละยังไงก็มาอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็มีเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยนะฮะก็สำหรับไอตัวจินเบที่มันจะมาเนี่ยคือจริงๆมันทั้งสองตัวแหละอย่างตัววูวูเนี่ยมันเป็นสายโซออนนะครับซึ่งยังไงกลุ่มร้อยอสูรนะเดี๋ยวผมเอาให้ดูก่อนนะกลุ่มร้อยอสูรร้อยอสูรเนี่ยครับกลุ่มร้อยอสูรณปัจจุบันมันมีเท่านี้เองงั้นหมายความว่ายังไงมันก็ต้องมาเพิ่มจนเต็มตอนนี้ขาดใครอ่ะขาดแบ็กมาเรียกับซาสกิใช่ไหมแต่ว่ามันจะครบไหมอันนี้ผมตอบไม่ได้นะไม่รู้ว่ามันจะนับยังไงนะ แต่ทีเนี้ยเพิ่มเติมก็คือว่าในส่วนของจินเบเนี่ยมันเป็นมนุษย์เงือกแล้วผมอยากเอาอะไรให้ดูหน่อยนะครับ อย่างตอนนี้อันนี้คือซับสายสีน้ำเงินที่ผมจัดไว้นะทีนี้ผมเผื่อมนุษย์เงือกเพราะผมเชื่อว่ายังไงจินเบก็ต้องมาตามที่คาดสมมุติถ้ามาสีน้ำเงินผมก็จะเอามาแทนไคโดตัวนี้เลยครับงั้นหมายความว่าจะได้เป็นแท็กมนุษย์เงือกเห็นป่ะอันนึงละต่อมาที่จะได้นะครับแกนไลน์ attacker โซออนกูมองฟังอาจจะไม่เต็มนะ อะไรอย่างเงี้ยแต่อย่างน้อยก็ได้4แท็กไหมโซออนแกนไลน์ งงอ่ะได้โซออนแกนไลน์แล้วก็มนุษย์เงือกเพิ่มขึ้นมาอันนี้สีน้ำเงินนะแล้วก็ในสีสุดท้ายนะครับสำหรับสีเขียวนั่นเองสีเขียวเนี่ยถามว่ามนุษย์เงือกมีอยู่แล้วหรือเปล่าก็แจ็คไงมีแล้วเห็นป่ะ สมมุติถ้าจินเบมาเป็นสีเขียวแต่ผมอยากให้มาสายวิ่งนะเพราะสายวิ่งมันยังไม่มีถูกไหม ก็มาเป็นแดงโล่และสีน้ำเงินเป็นหมัดและอาจจะเป็นเขียววิ่งก็ได้แต่ถ้าสมมุติสีเขียววิ่งผมก็จะเอามาแทนตัวนี้ได้เลย เห็นป่ะหรือว่าแทนบุ๊กก็ได้หรือแทน จำชื่อไม่ได้ละ <laughs> ขอโทษบอนนี่ เนี่ยประมาณเนี้ย3ตัวเนี้ยผมก็แทนได้เลยทันทีงั้นหมายความว่าสีเขียวผมก็จะได้แท็กมนุษย์เงือกงั้นเอาง่ายๆเลยจินเบไม่ว่าจะมาเป็นสีไหนอ่ะมันใส่ได้ทุกอันอ่ะและไอ้รอบเนี้ยมันมาดันเป็นกลุ่มหมวกฟางซะด้วย กลุ่มหมวกฟางผมอยากให้ดูนะอันนี้คือสำหรับสีเขียวนะสมมุติถ้ากลุ่มหมวกฟางผมเอามาแทงบุ๊กได้เลยใช่ป่ะถูกต้องนั่นแหละความหมายครับก็เอาง่ายๆว่าตัวละครเนี่ยเก่งไม่เก่งเนี่ยอีกเรื่องนึงละแต่ประเด็นคือมาเป็น Legend ผมคิดว่าเก่งเพราะว่า Legend จินเบก่อนหน้านี้มันดันเป็น4ดาวที่แลกแต้มได้ใช่ไหมแต่รอบนี้มาเป็น Legend ส่วนตัวมองว่าเก่งแน่โดยเบื้องต้นนะแต่อันนั้นช่างมันเก่งไม่ว่าแต่อย่างน้อยจินเบมันมาเป็น sup ได้อย่างแน่นอนก็อธิบายไปแล้วครบ3สีนะครับสีไหนก็ดีอ่ะเอาง่ายๆขอให้มันมาเถอะอ่ะก็เป็นดังนี้ละกันนะฮะสำหรับคลิปนี้ส่วนพรุ่งนี้เราค่อยไปลุ้นกันนะว่ามันจะเก่งแค่ไหนก็ค่อยไปดูกันเนาะ